ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ด่วนเกิดพายุฤดูร้อนถล่มหลายพื้นที่ วันนี้เตือน สามสิบเก้า จังหวัดระวัง พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงของวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน โดยในวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศประจำวัน และในอีก สิบ วันล่วงหน้า เดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับภาพข่าวแรกได้เกิดเหตุการณ์พายุฤดูร้อนพัดถล่มหลังคาพัดปลิวกระจัดกระจายในหลายพื้นที่นะครับ ของบริเวณบ้านแสนพัน ตำบลอุ่มจาน อำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนคร ซึ่งภาพความเสียหายก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากคุณวัฒทวัฒน์ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป เมื่อวานนี้ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงบ่าย ได้เกิดฝนตกฟ้าคะนอง และได้เกิดฟ้าผ่าวัวของชาวบ้าน ล้มตายประมาณ ห้า ตัว ที่บริเวณบ้านโศกแสง ตำบลโศกแสง อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งภาพความเสียหาย ก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป โดยเมื่อคืนที่ผ่านมา ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ด นาที ได้รับรายงานข่าว เกิดพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตก ที่บริเวณบ้านป่ายางนาด ตำบลป่าแป๋ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเบื้องต้นนะครับ หลังคาบ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายหลายหลัง และเกิดไฟฟ้าดับนานหลายชั่วโมง ซึ่งขณะนี้กำลังเร่งสำรวจความเสียหาย ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากคุณรัตติการทิพย์ปัญญา ส่วนการพยากรณ์ฝนในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนพื้นที่ฝน สามสิบเก้า จังหวัดในวันนี้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนยังน้อยนะครับ ประเทศไทยทางตอนบนจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำปาง อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ มุกดาหาร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนเข้ามาบริเวณประเทศไทยทางตอนบนแต่มีปริมาณและการกระจายตัวของฝนยังน้อยจากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนจึงทำให้ฝนในช่วงนี้เข้ามาน้อยนะครับจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่มีกำลังอ่อนแรงที่จะพัดนำความชื้นเข้ามามีต่ำนะครับ จึงทำให้มีอากาศร้อนซะเป็นส่วนใหญ่โดยพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะมีอากาศร้อนอุณหภูมิสูงที่สุดประมาณ สามสิบสี่ จนถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ของภาคใต้อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม จนถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ของภาคเหนืออีสานและภาคกลาง จากนั้นนะครับตั้งแต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนจนถึงในช่วงวันที่ สอง พฤษภาคม ยี่สิบแปด เมษายนวันแรกฝนจะเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่นะครับแต่ลักษณะของการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นแต่ปริมาณของฝนนะครับจะเพิ่มมากขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปจนถึงในช่วงวันที่ หก พฤษภาคมซึ่งนะครับในช่วงระยะเวลาดังกล่าวจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้นบริเวณทะเลฝั่งอันดามัน และหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ทั้งสองฝั่งนะครับซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีแนวโน้มเคลื่อนตัวขึ้นสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทางทิศเหนือนะครับมุ่งหน้าประเทศไต้หวันต่อไปซึ่งไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยแต่จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นจึงทำให้มีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นที่บริเวณฝั่งอันดามันนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับแต่จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นดังนั้นฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนจนถึงในช่วงวันที่ หก พฤษภาคมและในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับนอกจากจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้และฝั่งอันดามันแล้วยังจะมีบริเวณความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนในวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคมส่วนลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมไทยตอนบนมีกำลังแรงในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนถึง สอง พฤษภาคมดังนั้นฝนฟ้าคะนองจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับบริเวณประเทศไทยทางตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนจนถึงในช่วงวันที่ หก พฤษภาคมนะครับขอให้จับตาปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ